บันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกซีซั่นที่สองตอนที่สิบเอ็ดบันทึกการรักษาของอาเลียนและจิโยเมะ จากคำบอกของวิลเลียสฟิมซึ่งเป็น Dragon Lord ศาลเจ้าหลังนี้เคยเป็นที่พำนักอาศัยในครั้งอดีตของฮันโซรุ่นแรกแห่งตระกูลจินชินทว่าตอนนี้แม้แต่หลังคาก็พังไปหมดแล้วคงเหลือก็แต่ผนังหินซึ่งปกคลุมไปด้วยมอสและตะไคร่ระหว่างที่อาเรียนกับจิโยเมะสองคนกำลังสำรวจข้างในตัวอาคารกันอยู่นั่นเองจู่ๆก็มีเสียงร้องลั่นซึ่งยืนยันไม่ได้ว่ากำลังคร่ำครวญหรือขู่คำรามของอาร์คที่พวกเธอปล่อยทิ้งเอาไว้ตรงน้ำพุร้อนข้างต้นหลอดคลาวซึ่งว่ากันว่าสามารถแก้คำสาปได้ทุกอย่างเสียงร้องนั้นดังโหยหวนไปทั่วบริเวณอยู่พักหนึ่งเผ่าดาร์กเอลอย่างอาเลียนและเผ่ามนุษย์แมวอย่างจิโยเมะซึ่งมีโสตประสาทรับรู้ได้ไวหันไปมองยังทิศทางที่เสียงดังขึ้นอย่างแม่นยำแทบจะในทันทีก่อนที่พวกเธอจะหันมาสบตากันแล้วพยักหน้าให้กันเงียบๆเมื่อหยิบอาวุธในมือขึ้นมาเตรียมพร้อมแล้วทั้งคู่ก็วิ่งกลับไปยังน้ำพุร้อนที่ตั้งอยู่ทางด้านหลังของศาลเจ้าโดยไม่รอช้าอาเลียนพูดขึ้นเป็นคนแรกเมื่อเห็นว่าที่นั่นมีร่างของคนหน้าตาไม่คุ้นอยู่หนึ่งคนและนอนพงาบพงาบอยู่ข้างขอบบ่อเดี๋ยวสินี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยแล้วนี่เจ้าเป็นใครกันดาร์กเอลสาวตะโกนโพ่งถามอย่างลืมตัวแต่นั่นก็คงโทษเธอไม่ได้ในเมื่อหากพูดถึงคนที่หญิงสาวนึกว่าจะเจออยู่ตรงนั้นตามปกติก็ต้องเป็นร่างในชุดเกราะเต็มตัวสีเงินหรือไม่ก็ร่างโครงกระดูกที่ทุกคนมองไม่ออกว่ากำลังคิดอะไรอยู่ทว่าคนที่นอนคว่ำอยู่ข้างหน้านั้นกลับเป็นผู้ชายร่างกำยำผิวสีน้ำตาลเข้มมีผมสีดำยาวและไว้หนวดเคราในแวบแรกหญิงสาวเดาไม่ออกว่าชายคนนั้นเป็นใครจนสับสนงุนงงไปหมดแต่เมื่อเหลือบไปเห็นว่าใกล้ๆนั้นมีสัตว์พูดตัวหนึ่งกำลังพยายามเลียแก้มของเขาอย่างเอาเป็นเอาตายพร้อมกับขนสีเขียวที่สั่นละลิกเธอก็เดาตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายออกในทันทีสัตว์พูดที่แทบไม่เชื่องกับคนและถูกตั้งชื่อว่าปงตะพอลองย้อนนึกไปว่ามันอยู่กับอาร์คเมื่อกี้นี้ตัวตนที่แท้จริงของชายแปลกหน้าที่กำลังคลางงึมงำคล้ายพยายามจะพูดบางอย่างก็มีอยู่เพียงแค่คนเดียวอาร์คเหรอด้วยความที่ยังคงคาใจอยู่เธอจึงหลุดพูดคำถามนั้นออกมาดูจากสภาพโดยรอบแล้วคงไม่ผิดตัวแน่ค่ะแต่ที่เห็นเป็นผิวสีน้ำตาลน่าจะเป็นผลของน้ำพุร้อนนะคะจิโยเมะบอกเช่นนั้นเธอเข้าไปใกล้ชายที่นอนหมดสติพางแตะร่างกายเพื่อตรวจดูอาการร่างกายของอาร์คที่เคยเป็นโครงกระดูกนั้นตอนนี้กลับถูกห่อหุ้มด้วยกล้ามเนื้อกำยำล่ำสันผิวหนังที่เปียกน้ำจากบ่อน้ำพุร้อนนั้นควรจะอบอุ่นแต่ร่างกายของเขากลับสั่นกึกๆไม่หยุดรวมทั้งใบหน้าที่เริ่มซีดเซียวลงเรื่อยๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอที่ร่างเนื้อ กลับคืนมาเพราะพลังของน้ำพุใช่ไหมล่ะงั้นทำไมอาร์คถึงได้สลบไปล่ะอาเลียนกล่าวถามในที่สุดก็คงจะเข้าใจสถานการณ์ได้แล้วแม้จะช้าไปเล็กน้อยแต่อาเลียนก็รีบเข้าไปอยู่ด้านข้างเขาตามจิโยเมะแล้วพูดข้อสงสัยในใจกับเด็กสาวหูแมวเดาได้ไม่ยากว่าน้ำพุที่อาร์คตามหาเพื่อถอนคำสาปร่างกระดูกนั้นได้ผลแต่ในขณะเดียวกันมันก็ส่งผลกระทบข้างเคียงอันคาดไม่ถึงด้วยอาร์คซึ่งเคยทำตัวสบายๆขนาดเพิ่งจะผ่านการต่อสู้อย่างสูสีกับดราก้อนลอร์ดซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตอันแข็งแกร่งที่สุดมาแต่ตอนนี้กลับนอนเปลือยกายทั้งตัวและหายใจรวยรินสภาพอันยากจะเชื่อนั้นทำเอาดาร์กเอลสาวได้แต่จ้องมองชายหนุ่มที่ร้องครวญครางอย่างทรมานด้วยความอึ้งงันสุดท้ายคงจะหมดแรงแม้แต่แขนหรือขาที่เคยกระดุกกระดิกก็หยุดนิ่งและไม่เปล่งเสียงครางแล้วริมฝีปากของอาร์คสั่นละลิกเธอจึงเอ่ยเรียกชื่อเขาด้วยเสียงที่สั่นเครือจิโยเมะแตะลำคอของชายหนุ่มที่นอนนิ่งไม่ไหวติงหลังยืนยันว่าชีพจรของเส้นเลือดหลักยังคงไหลเวียนอยู่เธอก็แง้มหนังตาที่ปิดอยู่เพื่อเช็คดูดวงตาสีแดงฉานของเขาสุดท้ายก็โน้มหูของตนเองเข้าไปใกล้ปากของอาร์คที่นอนอยู่เมื่อเช็คลมหายใจแล้วเธอก็พยักหน้าไม่เป็นไรค่ะท่านอาเลียนเหมือนจะแค่หมดสติไปเท่านั้นยังมีชีพจรกับลมหายใจอยู่ค่ะคำบอกของจิโยเมะเช่นนั้นทำให้ไหล่ของอาเลียนที่เกร็งแข็งเพราะความเครียดได้ผ่อนคลายลงจากนั้นก็พ่นลมหายใจออกมาคล้ายจะทอดถอนใจอย่างเหนื่อยเพลียให้ตายสิอย่าทำให้ตกใจกันได้ไหมอาเลียนกล่าวว่าแล้วดาร์กเอลสาวก็เขม็งมองไปที่ชายหนุ่มแต่เขากลับยังคงนอนนิ่งไม่ได้สติความรู้สึกกังวลที่ยากจะพรรณนาเกาะกุมในใจเขาอีกครั้งคิ้วของอาเลียนกดต่ำลงในขณะที่หันมามองจิโยเมะที่กำลังมองดูสภาพของอาร์คหรือว่าสาเหตุจะเป็นเพราะน้ำพุร้อนนี่กันนะแต่เมื่อกี้พวกเราก็เอามือจุ่มลงไปแล้วเหมือนกันแต่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่มันอะไรยังไงกันล่ะเนี่ยคำถามเช่นนั้นพลั่งพลูออกมาตามการขยับปากของอาเลียนเสียงตะคอกนั้นเจือปนด้วยความหงุดหงิดเพราะหาคำตอบด้วยตัวเองไม่เจอทว่าตรงกันข้ามกับอาเลียนจิโยเมะกับส่ายศีรษะด้วยท่าทางเยือกเย็นก่อนจะบอกว่าไม่ทราบสิคะแต่ถ้าเอาตามสาเหตุที่คิดได้ก็น่าจะเป็นผลมาจากน้ำพุเดิมทีท่านอาเลียนกับข้าไม่ได้ติดคำสาปอยู่แล้วน้ำพุร้อนจึงไม่ได้มีผลกับพวกเรานะคะเด็กสาวพูดเช่นนั้นพลางยกมือจับคางราวกับใช้ความคิดอาเลียนจึงบอกว่ารู้แบบนี้น่าจะถามท่านวิลเลียสฟิล์มเรื่องสรรพคุณของน้ำพุให้ละเอียดมาก่อนสักก็ดีละอาเลียนกล่าวเช่นนั้นแล้วกุมขมับก่อนที่จิโยเมะจะบอกว่าเอาเป็นว่าอย่าปล่อยท่านอาร์คทิ้งไว้แบบนี้เลยพาเขาไปนอนที่ไหนสักแห่งที่ที่พอจะนอนได้ดีกว่าค่ะจิโยเมะบอกเช่นนั้นซึ่งอาเลียนก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของเด็กสาวนินจาเธอจึงดึงชายหนุ่มที่นอนสลบไสลขึ้นมาแบกไว้บนหลังของตนเองเผ่าดาร์กเอลมีความสามารถทางกายภาพสูงอย่างอาเลียนนั้นต่อให้แบกผู้ชายตัวใหญ่ที่สูงเกินกว่า ห หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร มันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรอยู่แล้ว แถมท่าเดินก็มั่นคงแข็งแรงดีซะด้วย แต่คงเพราะรู้สึกถึงเจ้าสิ่งยาวๆของอาร์คซึ่งแตะโดนสะโพกของเธอตอนแบกเขาขึ้นหลังผิวแก้มสีม่วงอ่อนของเธอจึงแดงก่ำก่อนจะสะบดกลด่าว่าโธ่เอ้ยทำไมไม่รีบๆตื่นขึ้นมาสักทีละเนี่ยนี่ถ้าแค่เป็นลมเพราะอาบน้ำเกินไปข้าไม่ยกโทษให้แน่นอนอาเลียนกล่าวเช่นนั้นตรงแถวขาของอาเลียนนั้นมีปงตะคอยเดินตามอาร์คซึ่งโดนแบกอยู่ด้วยท่าทางเป็นห่วงมันมองอย่างแปลกใจไปทางดาร์กเอลสาวที่บ่นขมุบขมิบอยู่คนเดียวขณะเปลี่ยนสีหน้าหลากหลายแบบท่านอาเลียนพาท่านอาร์คนอนลงบนฐานตรงซากครัวนี้ดีไหมคะจิโยเมะที่เดินนำเข้าไปในศาลเจ้าพอเจอจุดที่เหมาะสมที่จะให้วางชายหนุ่มลงเธอก็หันกลับมาเอ่ยเรียกดาร์กเอลสาวเช่นนั้นบริเวณนั้นคล้ายกับซากห้องครัวด้านในอดีตของศาลเจ้าใกล้ๆกันมีของที่ดูคล้ายกับเตาที่อยู่ติดกันคือฐานสำหรับปรุงอาหารขนาดใหญ่ทำจากหินที่ขัดจนเนียนเรียบเด็กสาวนินจาปัดพวกเศษไม้ที่ล่วงลงมากองสุมกันอยู่บนฐานจากนั้นอาเลียนก็วางอาร์คที่แบกไว้ลงบนที่นั่นก่อนจะถอนหายใจส่วนปงตาก็วิ่งขึ้นไปบนฐานหินมันร้องสั้นๆขณะเลียแก้มของอาร์คที่กำลังนอนอยู่เหมือนจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าคิ้วของอาร์คจึงขมวดแล้วเบ้หน้าเล็กน้อยทันทีที่เห็นปฏิกิริยานั้นสองสาวก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างน้อยก็เหมือนจะไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตสินะบาดแผลภายนอกก็ไม่มีด้วยอาเลียนพูดเช่นนั้นพลางก้มดูอาร์คที่นอนสลบอยู่ในสภาพเปลือยกายแต่แล้วดวงหน้าของเธอก็แดงก่ำพร้อมรีบเมินสายตาหนีอย่างรวดเร็วคล้ายกับตอบสนองต่อบางอย่างจากนั้นก็หันกลับมามองอีกครั้งเรียกว่าทำตัวมีพิรุธก็ว่าได้เวลาเดียวกันจิโยเมะก็หอบพวกสัมภาระที่ถูกทิ้งไว้กลับมาเด็กสาวหยิบผ้าขนสัตว์ที่ใช้แทนถุงนอนสำหรับตั้งแคมป์แล้วจัดแจงห่มบนตัวอาร์คถ้าปล่อยให้แก้ผ้าอยู่แบบนี้ต่อไปถึงจะเป็นท่านอาร์คแต่ก็อาจจะเป็นหวัดเอาได้นะคะจิโยเมะบอกอาเลียนก็พูดว่านั่นสิเนาะอาเลียนรีบผงกศีรษะงึกงึกเห็นด้วยกับคำพูดของจิโยเมะในทันทีทันควันดาร์กเอลสาวยกมือขึ้นปิดใบหน้าที่ร้อนเผาพลางเหลือบมองอาร์คที่นอนหลับอยู่บนฐานหินอีกครั้งก่อนที่มุมปากจะคลี่เป็นรอยยิ้มนี่มันยังไงกันแน่นะอาเลียนพึมพำร่างเหนือของอาร์คกลับคืนมาเพราะสรรพคุณในการถอนคำสาปที่มีอยู่ในตัวของน้ำพุร้อนทว่าร่างนั้นกลับไม่ใช่เผ่ามนุษย์อย่างที่เจ้าตัวเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ผิวสีน้ำตาลเข้มผมสีดำและไว้หนวดเครา แถมลักษณะใบหูของชายผู้ที่มีใบหน้าคมสันนั้นก็ยังเป็นหูยาวๆเหมือนหูของเผ่าเอลมากทว่าดวงตาของอาร์คตอนที่จิโยเมะตรวจสอบว่าร่างกายปลอดภัยดีไหมก่อนหน้านั้นมันก็เป็นสีแดงสดซึ่งเป็นสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในเผ่าเอลก็มีสิทธิ์ที่เขาอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์อื่นก็ได้จิโยเมะจังอาร์คเนี่ยเป็นเผ่าเอลหรือเปล่าเขาไม่ใช่เผ่ามนุษย์สินะดูนี่สิดาร์กเอลสาวถามเช่นนั้นพลางหาความเห็นสนับสนุนจากจิโยเมะจิโยเมะจึงก้มมองชายหนุ่มที่นอนอยู่บนฐานหินแล้วตอบรับว่านั่นสินะคะต่อให้เข้าใจผิดยังไงข้าก็ว่าเขาไม่ใช่เผ่ามนุษย์เหมือนกันค่ะถ้าคิดวิเคราะห์จากทักษะเวทมนต์หรือความสามารถทางร่างกายที่สูงมากข้าก็รู้สึกว่ามันตรงกับคุณลักษณะเด่นของเผ่าเอลกับเผ่าดาร์กเอลมากกว่าแต่ในเผ่าเอลนั้นไม่มีคนที่มีผมดำหรือดวงตาแดงเลยใช่ไหมล่ะคะจิโยเมะเอ่ยถามเช่นนั้นแล้วอาเรียนก็ส่ายศีรษะตอบปฏิเสธว่าเอลจะมีผมสีเหลือบเขียวและดวงตาสีเขียวหยกนะส่วนดาร์กเอลจะมีผมสีม่วงผมสีขาวและดวงตาสีทองเป็นลักษณะเฉพาะพิเศษแต่ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็ตามข้าไม่เคยเห็นผมสีดำหรือตาสีแดงเหมือนกับของอาร์คมาก่อนเลยพออาเรียนบอกเช่นนั้นจิโยเมะก็พูดว่างั้นหรือคะพวกข้าชนเผ่าแห่งขุนเขาเองอย่างพวกสีตาอะไรจะต่างกันอยู่แล้วต่อให้เป็นพ่อแม่พี่น้องในสายเลือดเดียวกันเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละเผ่าพันธุ์สินะคะข้าว่าพวกรายละเอียดคงจะต้องถามจากท่านอาร์คโดยตรงแล้วล่ะค่ะจิโยเมะพูดเช่นนั้นเมื่อสังเกตเห็นดวงตาสีฟ้าของเด็กสาวที่สื่อเป็นเชิงถามว่าหลังจากนี้เราควรจะทำอย่างไรต่อดีอาเลียนจึงก้มมองดูอาร์คที่ยังคงนอนนิ่งอยู่บนฐานในห้องครัวอีกครั้งพลางถอนหายใจก็คงได้แต่ต้องเตรียมตั้งแคมป์ไปก่อนรอจนกว่าอาร์คจะตื่นนั่นแหละนะอาเลียนบอกเช่นนั้นจิโยเมะเองก็พยักพเยินเห็นด้วยกับความคิดของดาร์กเอลสาวแล้วพูดคุยถึงขั้นตอนที่แต่ละคนต้องเตรียมตัวตอนนั้นเองก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับอาร์คที่นอนอยู่บนฐานหินท่านอาเลียนร่างกายของท่านอาร์คเขาคำพูดของจิโยเมะนั้นทำให้อาเลียนหันกลับไปมองตามเช่นกันร่างกายของอาร์คซึ่งนอนสลบอยู่ในร่างของเผ่าพันธุ์ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนค่อยๆเลือนหายไปทีละน้อยราวกับภาพลวงตาแล้วกลับไปเป็นร่างโครงกระดูกตามเดิมเอ๊ะเดี๋ยวสินี่มันอะไรกันพลังของน้ำพุหายไปงั้นเหรอน้ำเสียงที่ตะโกนขึ้นเช่นนั้นปนความตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัดอาเลียนถามหาคำตอบของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าตามองสลับไปมาระหว่างจิโยเมะกับอาร์คทว่าสถานการณ์นี้เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายอย่างยิ่งทางด้านจิโยเมะเองจึงไม่อาจจะมีคำตอบให้ได้เช่นเดียวกันเด็กสาวได้แต่สั่นศีรษะเบาๆขณะเฝ้ามองการเปลี่ยนสภาพนั้นสุดท้ายร่างกาย กำยำผิวสีน้ำตาลเข้มของชายหนุ่มซึ่งเคยมีอยู่จนถึงก่อนหน้านี้ก็สลายหายไปจนหมดกลับกลายเป็นร่างโครงกระดูกเหมือนปกติที่ผ่านมาและนอนเงียบๆอยู่ตรงนั้นยยังมีชีวิตอยู่ไหมอาเลียนกล่าวถามเธอยกมือที่สั่นเทาตะแคงลงบนแก้มของอาร์คทว่าตรงนั้นไม่มีร่างเนื้อซึ่งมีเลือดไหลเวียนเหมือนก่อนหน้านี้กระดูกของกะโหลกก็แข็งหยาบไร้ชีวิตและเย็นเฉียบมันสัมผัสเข้ากับปลายนิ้วของอาเลียนอาร์คไม่แสดงอาการตอบสนองใดๆแต่ยังคงนอนนิ่งเฉยอยู่บนฐานราวกับซากศพทำยังไงดีจิโยเมะจังอาร์คเขาไม่หายใจแล้วทั้งที่ตลอดเวลาเขาคอยช่วยเหลือข้ามาตั้งมากมายขนาดนั้นทั้งที่ยอมรับฟังปัญหาของพวกข้าอยู่เสมอมาแท้ๆทั้งๆที่ข้าข้ายังไม่ได้ตอบแทนอะไรเขาเลยเสียงของอาเลียนที่กล่าวเช่นนั้นเริ่มแผ่วเบาและสั่นเครือหยดน้ำใสไหลผ่านแก้มผิวสีม่วงอ่อนของหญิงสาวแล้วหยดลงบนใบหน้าของอาร์คที่นอนอยู่ใจเย็นก่อนค่ะยังไม่แน่ใจว่าท่านอาร์คจะตายไปแล้วปกติแล้วตอนอยู่ในร่างนี้ท่านอาร์คเขาหายใจด้วยหรือคะปกติ undead ทั่วไปจะไม่หายใจนะคะเพราะไม่มีชีวิตแล้วจิโยเมะบอกเช่นนั้นคำพูดของจิโยเมะทำให้ dark elf สาวปาดหางตาแล้วเม้มปากเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าทำยังไงดีล่ะบางครั้งข้าก็เคยเห็นเขาถอนหายใจในร่างนี้อยู่นะอีกอย่างหนึ่งปกติแล้ว undead เนี่ยเขากินข้าวกันด้วยงั้นเหรออาเลียนกล่าวถามพอย้อนนึกถึงการกระทำโดยปกติของอาร์คแล้วและร้อยเลียงออกมาอาเลียนก็ดูจะเริ่มไม่มั่นใจขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเธอจึงจ้องมองจิโยเมะเขม็งราวกับจะกลืนกินและถามกลับไปว่าพอดีว่าตัวตนของท่านอาร์คนั้นยังคงมีปริศนาอยู่เยอะดังนั้นความรู้ระดับเช่นข้าคงไม่กล้าพูดอะไรเวลาแบบนี้เราควรจะไปถามเอาจากผู้ที่มีความรู้กว้างขวางกว่าตนเองจะดีกว่านะคะจิโยเมะกล่าวเช่นนั้นข้อเสนอของเด็กสาวนินจาทำให้อาเลียนนึกถึงดากอนลอร์ดที่เคยอยู่ตรงนี้เมื่อไม่นานท่านวิลเลียสฟิมเผ่าพันธุ์ซึ่งเคยมีอายุยืนยาวเหนือกว่าเผ่าเอลอย่างดากอนลอร์ดย่อมมีความรู้มากมายด้วยอายุไขอันยืนยาวอย่างไม่ต้องสงสัยและยังมีความรู้อีกหลายอย่างที่พวกเขาบอกต่อกันแค่เฉพาะในเผ่าพันธุ์อีกด้วยซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่คนของเผ่าเอลรับรู้กันดีอยู่แล้วจริงด้วยสินะเราควรต้องรู้เกี่ยวกับสรรพคุณโดยละเอียดของน้ำพุนี่นะงั้นข้าจะไปถามมานะว่าแล้วอาเลียนก็ลุกพรวดขึ้นอย่างไม่รอช้าหมายจะคลี่คลายสถานการณ์ให้กระจ่างจากนั้นก็แงนมองบนเพดานที่มีรูโหว่เบอเริ่มอันเกิดจากการผุพังแล้วมองทะลุผ่านรูนั้นไปยังต้นหลอดคราวซึ่งแผ่ปกคลุมอยู่เหนือศีรษะพอจะรู้อะไรบ้างไหมคะท่านวิลเลียสฟิมอาเลียนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตึงเครียดปลายสายตาของเธอนั้นส่งตรงไปยังดากอนลอร์ดซึ่งยืดคอยาวๆมาชะโงกมองดูอาร์คที่หลับอยู่บนฐานหินผ่านรูบนเพดานศาลเจ้า วิลเลียสฟิล์มซึ่งเริ่มนอนกลางวันอีกครั้งอยู่บนต้นไม้นั้นถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเพราะอาเลียนตะโกนเรียกชื่อเขาดังลั่นอยู่แถวตีนต้นหลอดคราวราชามังกรจึงโผล่มาที่ซากของศาลเจ้าบนยอดเขาด้วยท่าทางไม่เต็มใจนักวิลเลียสฟิล์มขานรับสั้นๆคำเดียวขณะหลีตาเลียวยาวขนาดใหญ่เท่าที่ข้ามองดูดวงวิญญาณไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่จิตน่ะถูกกัดกร่อนจนอยู่ในสภาพอ่อนแอแต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกแค่ได้พักผ่อนเดี๋ยวก็ตื่นขึ้นมาเองนั่นแหละดาก็หลอดกล่าวเช่นนั้นเมื่อได้ยินอาเลียนก็ยกมือทาบอกอันอวบใหญ่แล้วถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างนั้นเองหรือคะเออแล้วท่านทราบไหมคะว่าเขาจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่อาเลียนถามคำถามถัดไปเช่นนั้นวิลเลียสฟิล์มก็ส่ายคอขนาดใหญ่และยาวไปมาบอกว่าข้าก็บอกไม่ได้หรอกการฟื้นตัวของจิตที่สึกกร่อนนั้นส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของเจ้าตัวแต่ถ้าดูจากอาการตอนนี้ต่อให้เป็นเจ้านี่ก็คงสัก สี่ถึงห้า วันได้ละมั้งราชามังกรเว้นช่วงไปพักหนึ่งแล้วก็มองอาร์คที่นอนหลับไหลอยู่บนฐานหินในครัวอีกครั้งก่อนจะบอกต่อว่าว่าแต่เจ้าหนูนี่ช่างแปลกหายากเสียจริงๆนะไม่นึกเลยนะว่าภายใต้ชุดเกราะนั่นจะเป็นแบบนี้วิลเลียสฟิล์มพูดเช่นนั้นแล้วทำให้ดาร์กเอลสาวเงยหน้าขึ้นคล้ายกับฉุกนึกถึงเรื่องอื่นที่ควรจะถามออกมาได้ทำไมอาร์คถึงได้หมดสติไปอย่างกระทันหันหากต้นเหตุมาจากน้ำพุด้านหลังศาลเจ้ามีหรือที่ดาก้อนหลอดตรงหน้าเธอจะไม่รู้เรื่องนั้นจริงๆหลังสะกดความเคลือบแคลงสงสัยนั้นเอาไว้อาเลียนก็มองไปทางวิลเลียสฟิล์มที่ก้มมองดูเธอด้วยท่าทางเงียบขรึมเออพอดีว่าอาร์คเขาสลบไปทันทีหลังกลับสู่ร่างเนื้อด้วยพลังของน้ำพุข้าเลยคิดว่าบางทีน้ำพุนั่นอาจจะเป็นสาเหตุพลังของมันคงไม่ได้เป็นพิษสำหรับเขาใช่ไหมคะอาเลียนกล่าวถามวิลเลียสฟิล์มเหลตาข้างหนึ่งคล้ายจะมองออกถึงความเคลือบแคลงภายในใจของหญิงสาวที่มีต่อตัวเขาอย่างทะลุปุโปงเฮ้อข้าขอปฏิเสธไว้ก่อนเลยได้ยินว่าพวกเจ้าเดินทางมาเพราะประสงค์พลังของน้ำพุนี่งั้นขอถามหน่อยเถอะว่าพวกเจ้าคาดหวังผลลัพธ์แบบไหนจากพลังนั่นกันล่ะราชามังกรกล่าวถามว่าแล้วสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ยักษ์ที่มีเขางอกก็แสยะยิ้มอย่างผู้อยู่เหนือกว่าแล้วบอกว่าแต่อย่างไรเสียหลังจากนี้หากได้รับพลังของน้ำพุที่นี่อย่างสม่ำเสมอก็อาจจะเกิดผลลัพธ์ตามที่เจ้านั่นและเจ้าคาดหวังก็ได้นะราชามังกรกล่าวออกมาเช่นนั้นอาเลียนจึงเถียงโดยแฝงแววตำหนิเอาไว้ว่าได้ยังไงกันคืนให้อาร์คแช่น้ำพุเดี๋ยวก็หมดสติเหมือนกับตอนนี้อีกนะสิคะแม้อาเลียนจะตำหนิเช่นนั้นแต่วิลเลียสฟิล์มก็หาได้ขุ่นเคืองใจไม่หลังหัวเราะดังฮือในลำคอแล้วเขาก็เปลี่ยนมาทำสีหน้าจริงจังทันทีและบอกว่าไม่หรอกนั่นน่ะเป็นเพราะร่างกายไม่เคยได้รับพลังชะล้างคำสาปมาก่อนเลยต่างหากเจ้านั่นถึงได้หมดสติไปแบบนั้นเรื่องรายละเอียดไว้คุยตอนที่เขาฟื้นก็แล้วกันแต่รู้ไว้ซะหากไม่ได้พลังของน้ำพุช่วยให้กลับร่างเนื้อเป็นประจำละก็ คราวหน้าคงไม่จบแค่การสึกกร่อนของจิตใจแต่กระทั่งดวงวิญญาณคงได้พังทลายลงไปจนได้กลายเป็นซากศพเหมือนกับหน้าตาอย่างแน่นอนราชามังกรบอกเช่นนั้นวิลเลียสฟิล์มกล่าวคำเตือนออกมาด้วยน้ำเสียงคำรามต่ำจนจิโยเมะที่เฝ้ามองทั้งสองคนพูดคุยกันอยู่ข้างๆกลืนน้ำลายลงเงียบๆและแล้วราชามังกรก็ชูคอที่ยืดยาวหันไปมองทางอื่นมวลอากาศตึงเครียดกดดันก่อนหน้านี้เลยเลือนหายไปพร้อมกับเงาขนาดยักษ์ของเขาจากนั้นแสงแดดที่ส่องผ่านแมกไม้อยู่เหนือศีรษะก็หลั่งไหลเข้ามาในศาลเจ้าอะไรกันก็แค่ครั้งนี้ภาระที่ร่างกายเจ้านั่นแบกรับไว้มันย้อนกลับคืนมาเท่านั้นเองคราวหน้าต่อให้ลงน้ำพุอีกก็คงไม่เหมือนกับครั้งนี้แล้วละราชามังกรบอกเช่นนั้นดวงตาของเขายังหลีเล็กลงก่อนที่เขาจะพูดต่อว่าอย่าลืมรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับข้าด้วยล่ะข้าจะลงแช่น้ำพุร้อนที่ไม่ได้แช่สนานเสียน้อยรอจนกว่าเจ้านั่นจะตื่นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็มาเรียกแล้วกันว่าแล้วดาก้อนหลอดก็ยันร่างกายที่ใหญ่ยักษ์ขึ้นอย่างเงียบๆก่อนจะบินจากไปอย่างน้ำพุร้อนที่อยู่ด้านในของศาลเจ้าอาเลียนก้มศีรษะให้แผ่นหลังของราชามังกรที่บินหายลับไปก่อนจะชำเลืองหางตามองอาร์คที่ยังคงไม่ตื่นเสียทีคล้ายจะเป็นห่วงหญิงสาวปงตาจึงเดินมาตรงขาของอาเลียนก่อนจะส่งเสียงร้องและเอียงคอน้อยๆถ้าเป็นอย่างที่ท่านดากอนลอดว่ามาจริงก็คงต้องอยู่ที่นี่สัก สี่ห้า วันสินะคะจิโยเมะกล่าวเช่นนั้นอาเลียนจึงบอกว่านั่นสินะเราไม่ได้นำอาหารมามากขนาดนั้นด้วยสิคงต้องหาแถวนี้เอาแล้วละเมื่อจิโยเมะเกริ่นเรื่องกำหนดการต่อจากนี้อาเลียนก็เงยหน้าขึ้นแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่เพื่อปรับอารมณ์จากนั้นก็ดึงเอาสัมภาระที่วางกองอยู่ข้างๆเข้ามาแล้วส่ายศีรษะเอาละถ้างั้นมาตรวจอาการของอากันก่อนว่าโอเคหรือเปล่าแล้วเราค่อยสลับกันไปออกหาของกินกันเถอะดาร์กเอลสาวกำหมัดพลางลุกขึ้นยืนเต็มแรงขณะที่จิโยเมะเอียงคอเล็กน้อยให้กับคำพูดนั้นถึงจะบอกว่าต้องให้กลับคืนเป็นร่างเนื้ออย่างสม่ำเสมอแต่ใช้พลังของน้ำพุกับท่านอาร์คที่ยังไม่ตื่นเนี่ยจะไม่เป็นไรเหรอคะเด็กสาวนินจากล่าวถามเช่นนั้นแล้วอาเลียนก็พยักหน้าตอบด้วยสีหน้าที่มั่นใจเต็มเปี่ยมว่าข้าเพิ่งสังเกตเห็นนะว่าสาเหตุที่ร่างกายของอาร์คกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เพราะน้ำของน้ำพุร้อนที่เกาะอยู่ตามตัวนั้นมันได้แห้งไปแล้วเพราะงั้นแค่ลาดเฉพาะส่วนที่บาดเจ็บพอให้ชีพจรกลับมาก็พอแล้วละอาเลียนพูดเช่นนั้นจากนั้นทั้งสองคนก็ทำตามข้อเสนอของอาเลียนใช้กระติกน้ำที่พกติดตัวมาตักน้ำจากน้ำพุด้านหลังศาลเจ้าแล้วค่อยๆพรมลงบนร่างกายส่วนหนึ่งของอาร์คที่นอนอยู่อย่างกล้าๆกลัวๆแม้ในทีแรกอาเลียนจะดูมั่นใจมากแต่พอต้องมาลาดน้ำร้อนลงบนตัวของเขาจริงๆก็ดูเหมือนเธอจะระวังและระแวงมากขึ้นโดยตัดสินใจเริ่มจากปลายนิ้วก่อนแล้วรอดูอาการน้ำร้อนที่ลดลงไปแสดงพลังในการถอนคำสาปได้อย่างสมบูรณ์แบบนิ้วผิวสีน้ำตาลเข้มซึ่งเป็นร่างเนื้อของอาร์คปรากฏขึ้นตรงปลายมือกระดูกดูท่าจะไม่เป็นไรสินะอาเลียนกล่าวถามเช่นนั้นหลังยืนยันถึงประสิทธิภาพของน้ำพุแล้วดาร์กเอลสาวก็หันไปถามจิโยเมะที่อยู่ข้างกันเพื่อขอความแน่ใจอีกทีเด็กสาวนินจาก็เพ่งมองภาพนั้น อย่างไม่วางตาเช่นกันก่อนจะพยักหน้าตอบว่าค่ะในตอนนั้นปงตะที่เดินมาอยู่ข้างๆก็แลบลิ้นเล็กจิ๋วตวัดเลียปลายนิ้วที่เปียกโชกของอาร์คจนแป๊บเดียวปลายนิ้วก็กลับมาเป็นกระดูกเหมือนเดิมปงตะจ้องมองด้วยท่าทางงุนงงจิโยเมะจึงลูบปลายจมูกที่เปียกชื้นของมันอย่างอ่อนโยนที่เหลือก็แค่ทำให้ชีพจรกลับมาเต้นได้ก็พอแล้วละเพราะงั้นเอาน้ำร้อนนี่ลาดลงไปที่แขนก็ อาเลียนพูดเช่นนั้นพลางทำท่าเอียงกระติกน้ำหนังไปตรงมือโครงกระดูกของอาร์คแต่แล้วทันใดนั้นหางปุกปุยของปงตาก็ปัดไปมาถูเข้ากับแขนของหญิงสาวจนเธอเผลอปล่อยกระติกน้ำในมือล่วงใส่หน้าของอาร์คและอองน้ำจำนวนมากกระเซ็นสูงน้ำร้อนในกระติกสาดใส่อาร์คที่นอนอยู่บนฐานหินแล้วเพียงพริบตาทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเงียบสงบตามเดิมและแล้วตรงปลายสายตาของหญิงสาวทั้งสองก็ปรากฏให้เห็นร่างของอาร์คที่เปียกชุ่มอยู่แค่เพียงส่วนของศีรษะจนร่างเหนือกลับคืนมาแค่คอขึ้นไปเท่านั้นสายตาของคนทั่วไปนั้นภาพที่ได้เห็นคงน่าสะพรึงขวัญสั่นประสาทเป็นอย่างมากแต่ทั้งคู่กลับลูบอกพร้อมถอนหายใจดังเฮ้ยออกมาทว่าระดับแค่นี้คงไม่ทำให้อาร์คตื่นได้ง่ายๆดวงตาของเขายังคงปิดแน่นสนิทมีความรู้สึกหลากหลายซับซ้อนที่เห็นเขายังไม่ลืมตาตื่นขึ้นคล้ายกับความกังวลและความสบายใจผสมหลอมรวมกันจนทำให้หางคิ้วของอาเลียนกดต่ำลงก่อนที่เธอจะถอนหายใจออกมาเฮือกย้ายเหมือนจะยังหายใจอยู่นะคงไม่เป็นไรแล้วละช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมว่าข้างในบ้านนี้มีของอะไรที่พอใช้ได้หรือเปล่าส่วนข้าจะไปหาของที่พอจะทำกินเป็นอาหารได้จากรอบๆดูพออาเลียนบอกเช่นนั้นจิโยเมะก็ตอบว่าทราบแล้วค่ะจิโยเมะตกปากตอบรับคำพูดของอาเลียนจากนั้นก็ฝากอาร์คที่นอนอยู่ไว้กับปงตะแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนเองแล้วก็จบตอนที่สิบเอ็ดของนิยายซีซั่นสองในเรื่องบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกเล่มที่สี่หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย